วิธีแก้สีผิวสดเกินไป <laughs> กรณีนะครับ กรณีที่เรา ร่างด้วยสีน้ำตาลนะครับ ร่างด้วยสีน้ำตาลเสร็จปุ๊บเราเอาสี yellow ochre มาระบาย ลงไปกับสีน้ำตาล ทีนี้มันทำให้สีสดแล้วดูร้อนเกินไปเราจะเบรกสีนี้ได้ยังไง <laughs> ก็ให้ใช้สีเทานะครับเพื่อนๆผมเคยใช้สีดำใช้สีอื่นมาเบรกมันจะทำให้งานดูทึบตันเกินไปนะ ผมก็เลยลองใช้สีเทาที่เป็นสีเทาเข้มๆหน่อยนะครับ มาระบายเคลือบลงไปมันจะทำให้ drop สีลงทำให้เบรกสีลงสีจะไม่สดนะครับแถมสีเทาเนี่ยถ้าเกิดเราไประบายลงบริเวณเงาตรงนั้นก็จะไม่ทึบตันด้วยนะครับ เพื่อนๆลองเอาเทคนิคเนี้ยไปทดสอบดู ทดลองดูนะครับ จากที่เรา เคยวาดมาแล้วมันสีสด ปัญหานี้จะหายไปในทันที